วิธีทำให้คนดูคลิปของคุณหรือว่าไลฟ์ของคุณตั้งแต่ต้นจนจบ เราเคยเป็นไหมเวลาที่เราทำคอนเทนต์ออกมาเรามีความตั้งใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปวิดีโอ หรือการทำวิดีโอ sales page ก็แล้วแต่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเขียน sales page เนี่ย เวลาที่เราอยากจะขายสินค้า แต่สุดท้ายคนอ่านไม่จบหรือว่าดูไม่จบ คุณก็ไม่ได้ขายสินค้า วันนี้ครูหนิงมีวิธีแก้มาให้ค่ะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาฟังคลิปวิดีโอของคุณไม่จบ หรือฟังไลฟ์ของคุณไม่จบ หรือแม้แต่กระทั่งไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ sales page หรือว่าคอนเทนต์ sales page ก็แล้วแต่ ถ้าเขาอ่านไม่จบฟังไม่จบคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ขายสินค้าจริงไหมคะ เพราะประเด็นสำคัญสำคัญมันอาจจะไปอยู่ช่วงท่อนกลาง ไม่งั้นมันก็อยู่ช่วงท้ายสุดน่ะ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเราเปิดหัวไม่ดีเนี่ย ลูกค้าเขาก็ฟังไม่จบ โอกาสที่เราจะพลาดในการขายมีเยอะมากๆ มากกว่า 80% ซะด้วยซ้ำ วันนี้ครูหนิงมี 4 เทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้คุณเอาไอเดียตรงนี้เอาไปปรับใช้กับเพจของคุณ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 คือโจหัวให้น่าดึงดูดหรือว่าน่าสนใจ คือพาดหัวเนี่ยมันต้องน่าสนใจ ถ้าพาดหัวมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับ pain point หรือว่าปัญหาของเขา คุณก็จะมีโอกาสมากๆ ที่จะพลาดลูกค้าคนนั้นไป อย่างที่2เขาเรียกว่าเข้าเรื่องให้เร็ว มันต้องเข้าเรื่องให้เร็วทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ย คือสำคัญสำคัญเลยลูกค้าเขามีเวลาน้อยลง ถ้าเราโอเคแหละไลฟ์สดมันอาจจะอ้วนเวอร์เยินเยอะได้ มันอาจจะพลัมพบทได้ไง แต่ว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องกระชับเข้าเรื่อง และที่สำคัญคุณอย่าใช้คำสิ้นเปลือง 3 โชว์ความสามารถ ยุคนี้นะคะ มันเป็นยุคของการโชว์ความสามารถของตัวเอง โชว์จุดแข็งของตัวเอง โชว์สิ่งที่เราสามารถที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นได้ คือถ้าคุณยังมัวแต่อายกล้อง ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าโชว์ความสามารถของตัวเอง มันก็คือการตัดโอกาสที่จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ยุคนี้คุณต้องโชว์ เพราะการโชว์ความสามารถมันคือการทำให้คนเขาอยากจะมาลงทุนกับธุรกิจของคุณหรือว่ากับตัวคุณนั่นเอง ทำตัวเองให้น่าลงทุนเข้าไว้ แล้วโอกาสดีๆจะเข้ามา เขาเห็นหน้าคุณบ่อยเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากเขานั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือ การหลีกเลี่ยง monotone อันนี้คือสำคัญมาก คือคุณหนิงจะบอกว่าไอการใช้ภาษาเนี่ยหรือว่าการสื่อสารมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณขายสินค้าได้ ความรู้ความสามารถมันเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่จะทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้ากับคุณ นั่นก็คือน้ำเสียงหรือว่าการถ่ายทอดการสื่อสาร อันนี้อยากจะให้คุณลองเอาไปพัฒนาการใช้ monotone น้ำเสียงเรียบๆ ยิ่งคุณออกมาสอนภาษาอังกฤษ คุณออกมาสอนบัญชี คุณออกมาสอนอะไรที่มันเป็นวิชาการ พยายามที่จะสอดแทรกเอกลักษณ์ของคุณความตลกเข้าไป ดึงดูดให้ผู้คนเขารู้สึกว่าเออ มันก็ไม่ได้ยากเนี่ยเออ มันก็ง่าย ฟังแล้วสนุกฟังแล้วอยากไปต่อเห็นไหมคะ ลองเอาไปปรับใช้ เชื่อเถอะ ถ้าคุณสามารถที่จะเอา 4 ข้อที่คุณหนิงแนะนำไปนี้เอาไปปรับใช้ มันจะทำให้คนดูไลฟ์ของคุณจบ ดูคลิปวิดีโอของคุณจบอย่างแน่นอนค่ะ ครูหนิงค่ะ